สวัสดีครับ จากร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาดูสำหรับที่ผมตั้งอยู่ข้างหน้านี้จะเป็นในกลุ่มของเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL นะครับ แล้วก็จะมีกล่องโซ่เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวบาร์ วันนี้ที่ผมจะมาทำคลิปเนี้ย จะได้พามาดูในส่วนของบาร์แท้โซ่แท้ของ STIHL นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นโซ่เบอร์ 3/8P เนาะแล้วก็บาร์แท้ 3/8P ซึ่งกล่องโซ่ที่ผมตั้งอยู่ 2 กล่องเนี่ยเป็น 3/8P ทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาว่าด้วย 3/8P และ 3/8P mini อีกทีหนึ่งเนาะว่ามัน ทำไมถึงเรียกว่ามินิทำไมถึงเรียก 3/8P เฉยจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ที่ผมพามาดูเนี่ยลักษณะของบาร์แท้ที่ผมเรียงอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นบาร์แท้ของ STIHL นะครับสำหรับเลื่อยยนต์เล็ก STIHL ที่ใช้สำหรับตัว3เบอร์โซ่ 3/8P เนาะก็คือตัวโซ่ที่บ้านเรานิยมใช้ก็จะเป็นในส่วนของบางคนก็เรียกโซ่2นอ STIHL แต่ว่ามันจะมีประเด็นหนึ่งพอดีมีเพื่อนๆที่ทักถามเข้ามาว่าของเขาเนี่ยเป็นบาร์แท้ของ STIHL ได้มา จะเป็นเครื่องเก่าเปิดตู้เนาะตัวนั้นเป็นบาร์หัวจักร ตัวบาร์ระบุ 3/8P เช่นกันนะครับแต่ว่าเขาไปหาซื้อโซ่เป็น 3/8P ตัวโซ่2ดอ STIHL เข้าไปใส่เนี่ยระยะโซ่ใช้ตามที่ข้างบาร์ระบุเลยแต่ว่าเขาใส่ไม่ได้ จริงๆแล้วสาเหตุหลักๆก็คืออย่างที่ผมว่านะครับโซ่ของ STIHL ตัวบาร์ STIHL เนี่ยบาร์แท้เนี่ยบาร์หัวจักรแท้เนี่ยเขาจะมี 3/8P แล้วก็เป็นบาร์อีกลักษณะหนึ่งก็คือ 3/8P เช่นกันแต่มันจะเป็นว่ามินิเนาะเดี๋ยวตัวนี้ผมพามาดูในส่วนของกล่องโซ่กันก่อนนิดนึง ในส่วนของกล่องโซ่ตรงนี้ก็คือ 3/8P เบอร์ 3636 นะครับที่เรา นิยมใช้กันก็คือเป็นโซ่2นอของ STIHL เนาะแล้วก็อีกกล่องหนึ่งจะเป็นเบอร์ 3610 นะครับ 3/8P เช่นกันเนาะเดี๋ยวผมเอาพามาดูใกล้ๆสังเกตเบอร์โซ่ตัวนี้ก็ นี่นะครับ 3/8P 3636 นะครับตัวนี้ สังเกตง่ายๆว่า 3/8P เขาจะระบุมาเนาะแต่ว่าตัวนี้สังเกตดูจุดนี้นะครับคือตีนโซ่ตัวนี้ตีนโซ่จะอยู่ที่ 1.3 มิลนะครับก็คือโซ่ตีน 3 นั่นเองเนาะแต่ผมพามาดูอีกอันนึงที่ผมเรียกว่าเป็นตัว 3/8P mini เป็นเพราะ นี่นะครับเบอร์ 3610 เนาะ ครับผมตัวนี้ 3/8 นิ้ว P เช่นกันนะครับโซ่เล็กแต่ว่าตัวนี้สังเกตดูตีนโซ่นะครับตีนโซ่เขาจะอยู่ที่ 1.1 นะครับอันนี้คือโซ่ตีน 1 นะครับเพราะว่าที่เพื่อนๆมีเพื่อน ท่านหนึ่งถามเข้ามาบอกว่าที่ว่าเขาใส่ไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวบาร์ของเขาเนี่ยจะใช้โซ่ 3/8P mini ก็คือร่องบาร์อยู่ที่ 1.1 นั่นเองแต่ว่าถ้าซื้อเป็นเบอร์ 3636 3/8P เช่นกันเอาไปใส่เนี่ยใส่ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นโซ่ตีน 3 นะครับตีนโซ่จะหนากว่า 3/8P mini ชัดเจนเนาะ1ตีน 1ตีน 3 ครับผมประมาณนั้นผมพามาดูในส่วนของตัวบาร์แท้ของ STIHL ดีกว่า ตัวที่ว่า เป็น ลักษณะ อันนี้บาร์แท้ของ STIHL เนาะตัวนี้เป็นบาร์หัวจักรแท้ของเขา เดี๋ยวนะครับข้อมูลข้างบาร์ เอามาให้ชัดเจนก่อนเนาะจะได้กระจ่าง ถ้ากรณีที่ว่าเดี๋ยวนะครับผมยกตัวอย่างให้ดู ถ้าตัวนี้ ตัวลักษณะของบาร์หัวจักร 3/8P นะครับอันนี้บาร์แท้งานแท้ STIHL เนาะข้อมูลข้างบาร์สังเกตดูเขาก็จะระบุชัดเจนนะครับ โซ่ตีนโซ่ 1.3 นะครับตัวนี้ แต่ว่ากลับกันอีกอันนึง ตัวนี้ก็งานแท้ STIHL เช่นกันนะครับ สังเกตดูตัวนี้จะระบุ 1.1 นะครับ สำหรับลักษณะ เดี๋ยวผมขอมาพูดตรงนี้นิดนึงดีกว่าถ้าสำหรับบาร์ลักษณะนี้ คือเป็นงานเฉพาะของเขานะครับจะเหมาะกับเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL นะครับที่กำลังอยู่ที่ประมาณ2แรง2แรงนิดๆตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มเลื่อยยนต์เล็กจะใช้โซ่ตีน1นะครับตัวนี้ก็เหมาะกับงานลักษณะที่ว่าต้องการความ smooth งานแกะสลักงานที่ใช้ความละเอียดสูงๆนะครับตัวนี้จะเป็นโซ่ บาร์ที่ใช้กับโซ่ที่ผมว่า 3/8P mini ตัวนั้นคือมันจะได้ความ smooth ความนุ่มนวลนะครับ ซึ่งทางต่างประเทศเขานิยามโซ่เบอร์นี้ว่าจะเป็นโซ่ที่ very smooth ก็คือ smooth ที่สุดแล้วนะครับในส่วนของตัว สำหรับตัว เขาเรียกว่าอะไรนะครับสำหรับโซ่แท้เบอร์นี้เนาะ แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆบาร์ <coughs> ลักษณะเนี้ยจะมีออกมาจาก2โรงงานนะครับเท่าที่ผมดูด้านล่างตัวนี้สังเกตดูจะเป็น Made in USA นะครับก็คือออกจากโรงงาน STIHL ที่อเมริกาเนาะสำหรับบาร์ตัวนี้จะเป็น Made in เยอรมนีก็ออกจากโรงงานที่เยอรมันนะครับมีทั้ง2แบบนะครับลักษณะเนื้องานเหมือนกันนะครับสังเกตดูปลายบาร์เขาจะเรียวเนาะ เหมือนกันนะครับคุณภาพเหมือนกันทั้ง2โรงงานไม่ว่าจะเป็นโรงงานเยอรมันหรือโรงงานที่อเมริกาคุณภาพ STIHL แท้แน่นอน แล้วก็ถ้าสำหรับเป็นบาร์ตัวที่ปกติมากับตัวเครื่องของ STIHL เนี่ยหัวเขาจะใหญ่กว่านะครับแต่เป็นปลายลูกปืนเช่นกันตัวนี้จะออกจากโรงงานเป็น Made in เยอรมันเนาะ แต่ก็น่าจะมีจาก Made in USA เหมือนกันนะครับตัวนี้แต่อันนี้ผมไม่มั่นใจเนาะแต่ว่าถ้า ของที่เรามีบ้านเราเนี่ยจะเป็นของMade in เยอรมันเนาะตัวนี้ <coughs> ถามว่าเราจะสังเกตยังไงว่าในส่วนของบาร์แท้ที่เราใช้กับเครื่องเราเนี่ยเป็นบาร์ 3/8P หรือ 3/8P mini ก็คืออย่างที่ผมว่าครับตัวข้างบาร์เขาจะระบุชัดเจนเนาะ ว่า ตีนโซ่ 1.3 อีกอันนึงก็จะระบุชัดเจนนะครับตีนโซ่ 1.1 แต่ว่า ใช้ จำนวนฟันเท่ากันเลยนะครับ ทั้งสองขนาดทั้งสองแบบ ตัวหนึ่งเดี๋ยวนะครับ สังเกตดูตัวหนึ่งหัวเรียวอีกตัวหนึ่งก็หัวจะใหญ่กว่าเนาะ หัวจะแหลมกับหัวใหญ่กว่า แต่ใช้ระยะโซ่เท่ากันนะครับคำถามคือ เวลาถ้าตัวหนึ่งหัวเรียวนิดเดียว แต่อีกตัวหนึ่งหัวใหญ่กว่า แต่ทำไมว่าใช้ระยะโซ่เท่ากัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวหัวใหญ่กว่าตัวสังเกตดูใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ ตัวถ้าเป็น 3/8P ปกติเนาะแต่ว่าถ้า 3/8P มินิหัวเขาจะเรียวกว่า แต่ว่าใช้ระยะโซ่เท่ากัน เพราะ ตัวสังเกตดูนะครับ ตัวหัวเรียว เรียวก็จริง แต่ว่าเขาจะยาวกว่ามาอีกหน่อยนึงเนาะ นี่นะครับ ยาวกว่าก็คือใช้ระยะโซ่เท่ากันนะครับ คือ 25 ฟันถ้วนเนาะตัวนี้ แต่บางที อย่างที่เพื่อนๆที่ถามเข้ามา เพราะว่าเขาบอกว่าตัวทีแรกเขาก็ไม่ทราบคือจริงๆอ่ะบางทีข้อมูลข้างบาร์ถ้าเป็นของเก่าเนาะบางที ข้อมูลอาจจะเลือนหายไป หรือมองไม่เห็นก็ เอาง่ายๆครับ เวลาเราสังเกต ถ้าร่องบาร์จะเป็น P หรือว่า P mini เนี่ยสังเกตดูนะครับ ความอ้วนของบาร์เนาะ บาร์มินิปลายเขาจะแหลมนะครับ แหลมและน้ำหนักเบากว่าตัวนี้เนาะ ครับปลายเขาจะแหลมก็คือวิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวนี้ สำหรับโซ่ตัว 3/8P กับ 3/8P mini เนี่ย ต่างกันยังไงจริงๆแล้วระยะ pitch อ่ะ 3/8P เหมือนกันนะครับ ระยะ pitch ความห่างของ ระยะ pitch เขาเรียกว่าความห่างของที่ผมเคยทำคลิปไว้ ตัวนั้นอ่ะจะเท่ากันนะครับ ระยะ pitch เท่ากัน แต่ว่าลักษณะคมโซ่จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ จริงๆตัวนี้ถ้าสำหรับมืออาชีพพี่ๆมืออาชีพบางคนเขาใช้โซ่เบอร์นี้ก็เหมาะกับเครื่องตัวเล็กๆ เน้นน้ำหนักเบาตัดได้ smooth นะครับ เช่นงานบนที่สูง หรืองานแกะสลักเงี้ย จะนิยมโซ่เบอร์นี้กันมาก นะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดู ลักษณะของคมโซ่ ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ โซ่มันพันกันนิดนึง โอเค พามาดูกัน นี่นะครับ ดูขนาดของคมโซ่จะต่างกันชัดเจนนะครับ เอาง่ายๆตัวมินิเล็กกว่าชัดเจนเนาะ เพื่อนๆที่ถามเข้ามาบอกว่าตัวบาร์เป็น 3/8P แต่ซื้อโซ่ 3/8P มาเนี่ยใส่ไม่ได้เป็นเพราะว่าอย่างที่ผมว่าครับ จริงๆระยะ pitch แต่ของช่วงห่างของระยะ pitch แต่เท่ากันนะครับ 3/8P เหมือนกันแต่ว่า ความหนาของตีนโซ่ ความหนาของตีนโซ่ก็ตีน1กับตีน3เนาะคือถ้าสมมุติว่าเราเอาตีน3มาใส่ร่องบาร์ 1.1 เนี่ยมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตีนโซ่ใหญ่กว่าร่องบาร์เนาะคือมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ากลับกันถ้าสมมุติถามว่า จะเอาในส่วนของโซ่ตีน1ไปใส่กับร่องบาร์ปกติ 1.3 ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานแท้ STIHL บาร์แท้ โซ่เราควรจะเลือกให้ตรงกับ ขนาดของ ร่องบาร์แท้จะดีที่สุดเนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่แกว่งเวลาเราใช้งานนะครับมันจะ smooth กว่านะครับแต่ว่าอย่างบาร์ถ้าเป็นบาร์เทียมเนี่ยที่ผมแนะนำหลายๆคลิปว่าผมแนะนำอย่างบางทีเนี่ยตัวข้อมูลข้างบาร์ถ้าเป็นบาร์เทียมบาร์ปลายเรียบเนี่ย ร่องบาร์เขาจะระบุมาอาจจะระบุมา 1.5 1.6 อะไรก็ตามแต่ผมจะแนะนำให้ใช้โซ่ตีน3เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยเนาะบางทีเนี่ยตัวข้อมูลข้างบาร์พวกนั้นบางทีคือเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้ครับก็คือเล่นโซ่ตีนบาง ตีน3ไว้ก่อนจะดีที่สุดเพราะว่าบางทีถ้าสมมุติว่าเขาระบุ 1.6 ถ้าเป็นบาร์เทียมนะครับแล้วเราไปเล่นโซ่ตีน6เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความร้อนแล้วก็ผลเสียมันก็จะตกมาที่สเตอร์ของเครื่องเราแล้วก็ร่องบาร์ข้างในอาจจะสึกเร็วเกิดความร้อนขึ้นสูงเนาะตัวนั้น แต่ว่าถ้าเป็นบาร์แท้เราเลือกโซ่ให้ตรงกับตัวในส่วนของตัวร่องบาร์เนี่ยจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าข้อมูลชัดเจนนะครับตัวนี้มั่นใจมาตรฐานของเขาได้แน่นอน 100% ระยะฟันโซ่เท่ากันนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นโซ่อย่างที่ ผมว่านะครับถ้าต่างประเทศเขาจะบอกว่าตัวโซ่ของ 3/8P mini ของ STIHL เนี่ยจะให้สรรพนามว่า very smooth เลยนะครับคือได้ความนุ่มนวลแน่นอนตัวนี้นุ่มนวลมากนะครับกินไม้ดูดไม้ได้เร็วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมมาลองร้อยให้ดูดีกว่าอันนี้ผมเอาโซ่ 3/8P ตีน3เนาะ มาร้อยเข้ากับตัวที่ผมว่าร่องบาร์เขา อยู่ที่ตีน1ร่องบาร์ 1.1 มันใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับไม่เข้าร่องบาร์อาจจะเข้าแต่ว่ามันฝืดมากนะครับ ไม่ได้นะครับตัวนี้ สังเกตดูไม่ได้ครับไม่เข้าร่องบาร์แต่ว่าเข้าตรง ลูกปืนปลายบาร์เข้าเรียบร้อย เข้าเนาะแต่ว่าตรงร่องบาร์ไม่เข้า เพราะว่าตีนโซ่มันหนากว่าเนาะ นี่นะครับถ้าเป็นโซ่ถูกต้องกับบาร์กับเบอร์ของเขา ตัวนี้ ไม่ต้องพูดถึงครับใส่ได้สบายๆเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็ไขข้อสงสัยไปในตัวเนาะว่าบางคนบอกว่าซื้อมาเป็นบาร์ 3/8P บาร์แท้ของ STIHL เป็นของงานเอาง่ายๆว่างาน STIHL แท้แต่ว่าเป็นของเก่าเนาะเปิดตู้บางทีเนี่ยเราหาเบอร์โซ่พวกเนี้ยถ้าร้านค้าทั่วไปไม่มีจำหน่ายแน่นอนครับหายากครับเบอร์พวกนี้แต่ว่าจะเล่นกันเฉพาะกลุ่มเนาะแล้วแต่ลักษณะงานอย่างที่ผมว่าอันนี้มันก็จะได้ความ smooth นุ่มนวล ครับผมบาร์ตัวนี้ สวยงามนะครับ จะเบา <coughs> บาร์ตัวนี้จะเบากว่าบาร์ปกติเนาะอันนี้บาร์แท้ทั้งคู่เนาะบาร์ปกติน้ำหนักจะเยอะกว่านะครับตัวนี้จะเบากว่าใครที่ชอบความเบาแล้วก็ลักษณะงานที่ว่าต้องการความ smooth ความนิ่มนวลความนุ่มนวลสูงๆตัวบาร์ตัวนี้ตอบโจทย์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะแล้วแต่ลักษณะงานที่เราจะใช้งานกัน โอเคเดี๋ยวผมพามาลองประกอบกับตัวเครื่องที่ผมเอามาตั้งโชว์เนี่ยก็คือเป็นรุ่นเล็กของ STIHL นะครับก็พวกนี้สามารถใช้กับบาร์ตัวที่ผมว่า ตัวนี้ได้ โซ่มินิ ใช้ได้ ครับผมตัวนี้แล้วแต่ลักษณะงานที่ใครชอบความ smooth ประมาณไหนตัวนี้เลือกได้ก็คือพวกนี้มันสามารถเลือกหาอุปกรณ์แท้แล้วก็ ใช้งานให้เหมาะสมกับลักษณะงานที่เราต้องการได้นะครับพวกนี้ ก็อย่างเช่น MS 170 180 194T หรือ ถ้าเป็นหัว2ซีรีส์2ผมก็แนะนำให้ประมาณ ตัว210นะโอเคแต่ถ้า250กำลังแรงม้าเขาค่อนข้างจะเยอะเนาะตัวนี้มันเอาอาจจะกระชากคือเอาง่ายๆว่า ถ้าข้อมูลของเขาเขาจะอยู่ประมาณ2แรง2แรงต้นๆอย่างเงี้ยครับก็ควรถ้าต้องการความ smooth เบอร์นี้จะตอบโจทย์มากนะครับ อย่างที่ผมว่าครับ STIHL มีอุปกรณ์ให้เราเลือกเล่นอีกเยอะนะครับเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อเครื่องกับร้านเราไปไม่ต้องกลัวนะครับใครต้องการลักษณะงานแบบไหนโทรมาปรึกษาผมได้ตลอดเนาะตัวนี้เรายินดีบริการกันไปตลอดอยู่แล้วครับผมเดี๋ยว ขอเวลาสักครู่เดี๋ยวผมลองมาประกอบในส่วนของตัวเครื่องให้เห็นลักษณะหน้าตาถ้าเราใส่บาร์ทั้ง2ตัวเนี่ยหน้าตาของเครื่องเราจะหล่อเหลาขนาดไหนเดี๋ยวลองมาดูกันสักครู่ครับ ครับผมอันนี้ผมประกอบบาร์ประกอบโซ่กับเครื่องเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเจ้าบาร์ในส่วนของตัวบาร์แท้ของ STIHL นะครับบาร์แท้โซ่แท้เนาะในส่วนของตัวนี้ก็จะมีตัวไหนบ้างก็อันดับแรกตัวนี้เป็นบาร์ปกติที่เราใช้งานกันอันนี้เป็นบาร์โซ่ 3/8P นะครับก็ในส่วนของแป๊บหนึ่งนะครับ ลงนิดหนึ่ง ครับผมตัวแรกอันนี้คือ 3/8P เนาะเหมือนตัวที่มากับเครื่องของ STIHL ที่บ้านเราใช้งานกัน 3/8P ตีน3นะครับตัวนี้โซ่2นอ STIHL ตัวนี้ อันนี้นะครับประกอบเรียบร้อยแล้วกับเจ้า MS 170นะครับตัวนี้สวยงามนะครับ อันนี้ก็เบอร์นี้ก็เป็นตัวที่เอาจริงๆนะครับก็โซ่เบอร์นี้ก็บ้านเรานิยมกันก็ได้ความ smooth นะครับแต่ว่าถ้ากรณีที่ว่า สำหรับตัวเจ้าตัวนี้ อันนี้จะเป็น 3/8P mini สังเกตบาร์ ตัวบาร์จะชัดเจนเนาะตัวนี้ปลายจะแหลมกว่าชัดเจนนะครับแล้วก็ลักษณะของคมโซ่จะเล็กกว่าเนาะตัวนี้ก็ เป็นโซ่ 3/8P mini นะครับตีน1นะครับตัวนี้วิ่งโซ่ได้ลื่นก็อันนี้เป็นสเตอร์เฟืองเดิมของ STIHL ตัว 180 เลยนะครับตัวนี้เราใช้กับสเตอร์เฟืองเดิมก็ใช้ได้นะครับเพราะว่า 3/8P เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ก็บาร์อย่าลืมนะครับที่ผมว่าตัวนี้ร่องบาร์ 1.1 นะครับใช้โซ่ตีน1ก็เบอร์3 3610เนาะ STIHL เบอร์นี้ ครับผมตัวนี้ก็ได้ความ smooth นะครับตัวนี้เรียกว่าที่ผมว่าคือต่างประเทศเขาให้คำจำกัดความเลยว่า very smooth นะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับเครื่องเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL นะครับบาร์ที่ไม่ยาวมากนักเหมาะกับงานละเอียดที่ต้องการความ smooth ความนิ่งนะครับตัดบนที่สูง ตัวนี้ถามว่าตัว 3/8P 2 น smooth แล้วตัวนี้ smooth ยิ่งกว่านะครับดูดไม้ได้ดีเนาะสำหรับพี่ๆมืออาชีพจะรู้จักกันแล้วก็ใช้งานกันแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น 3/8P mini เช่นกัน สำหรับเจ้าใส่กับตัว 194T นะครับตัวมือจับบน เดี๋ยวขยับนิดนึง สวยงามนะครับตัวนี้ โอเคสวยงามตัวนี้เป็นปลายแหลมเนาะ อันนี้ตั้งตึงแล้วยังวิ่งได้ smooth เลยนะครับก็ถ้าจริงแล้วหย่อนอีกนิดนึงก็ได้ตัวนี้แต่ว่าเวลาใช้งานจริงไม่ต้องเป็นห่วงครับตัวนี้วิ่งโซ่ได้ลื่นแน่นอนพอดีเมื่อกี้น้องชายผมมาตั้งโซ่ไว้ให้ สวยงามนะครับสำหรับเจ้าก็พามาดูกันเนาะไขข้อข้องใจกันว่าบาร์ 3/8P แต่ใส่โซ่ 3/8P ไม่ได้แล้วก็ผมพามาดูในส่วนของบาร์แท้งานแท้ STIHL เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู ว่า อันนี้ดีกว่า เอาลักษณะเหมือนกัน นี่นะครับ ยังไงดีเนาะ เปรียบเทียบลำบากเลย เดี๋ยวนะครับ พามาดูความใหญ่ของตัวปลายบาร์กับตัวบาร์ที่ว่า 3/8P mini กับ 3/8P ปกติกันเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับผมขนาดของปลายบาร์ต่างกันเนาะ เรียวเล็ก แหลมแล้วก็ตัวนั้นจะปลาย ไม่ถือว่าใหญ่มากแต่ว่ามันก็จะใหญ่กว่าตัวปลายแหลมตัวนี้ อย่างที่ผมว่าครับเวลาเรา ดูบาร์พยายามถ้าสมมติว่าข้อมูลข้างบาร์มันเลือนหายไปเวลาเครื่องเก่าเครื่องเปิดตู้อย่างเงี้ยครับเวลาถ้าเราจะดูบาร์อยากใช้บาร์แท้ของ STIHL เนี่ยก็ควรจะสังเกตในส่วนของตัวบาร์ถ้าปลายแหลมๆอย่างเงี้ยให้คาดการณ์ไว้ก่อนเลยครับว่าเป็น ร่องบาร์ 1.1 เนาะเพราะว่าถ้าสมมติข้อมูลเลือนหายไปแต่ว่าสำหรับเครื่องบางตัวที่ข้อมูลข้างบาร์ยังคงอยู่อันนี้ก็จะดูง่ายหน่อย <coughs> โอเคครับก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับเอาฝากไว้ให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สำหรับบาร์แท้ของ STIHL อันนี้งานแท้ทั้งหมดครับ โอเค ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ